ของน้ำแมกเนติกนะคะแค่น้ำดิบของเราอ่ะจากแหล่งธรรมชาตินี้เราก็ได้แร่ธาตุหลายอย่างแล้วเนาะสุดยอดจริงๆน้ำแมกเนติกเป็นน้ำที่มี6คุณสมบัตินะคะเป็นน้ำสะอาดปราศจากแบคทีเรียและสารเคมีได้รับมาตรฐานอย.เป็นน้ำที่ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เป็นน้ำด่างอ่อนๆค่า pH ที่ 7.6 มีคุณสมบัติลดภาวะความเป็นกรดในเลือดเป็นน้ำออกซิเจนมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและเพิ่มพลังให้กับเซลล์ของเรานะคะเป็นน้ำประจุลบมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระและลดความเสื่อมของเซลล์เป็นน้ำโมเลกุลเล็กมีคุณสมบัติลดภาวะเลือดหนืดลดอาการเส้นเลือดอุดตันล้างสารพิษของระดับเซลล์ใน ช่วยในการไหลเวียนของเลือดทำให้รู้สึกสดชื่นผิวพรรณดีเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุมีแร่ธาตุในรูปแบบของธรรมชาติเช่นพวกแคลเซียมแมกนีเซียมแมงกานีสโพแทสเซียมซิลิกาและซิงค์ ห้ามต้มน้ำนะคะเพราะจะทำให้แร่ธาตุเสื่อมสภาพห้ามโดนแสงแดดและควรดื่มน้ำแมกเนติกในอุณหภูมิห้องค่ะขอบคุณค่ะ